เอื้อยเอื้อยขอชานมไข่มุกแน่ มันได้อยู่แล้ว เอาน้ำตาลแดงผงโกโก้มาละลายใส่น้ำแล้วก็ต้มให้เดือด เอามาผสมกับแป้งมัน น้ำนี่ต้องเดือดคักๆเลยเด้อจังสิปั้นเป็นก้อน บัดนี้ก็เอามาล่อๆให้เป็นแท่งยาวๆ เอามีดตัดซ้ำก้อนไข่มุกที่เฮาอยากได้แล้วก็ปั้นๆเป็นก้อนๆไปๆมาๆก็คานปั้นแล้วตัดซ้ำนี่ล่ะ เอาไปต้มในน้ำเดือดๆเด้อลอยอองลองแองแลงขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้นมาผสมกับน้ำตาลทรายแดงอีกจ้า สูตรเอื้อยสิใส่คอมเมนต์ไว้ให้ก็แล้วกัน บัดนี้ก็มาต้มน้ำชาจ้าเอื้อยใส่ใบชาไต้หวันอันนี้มีพิกัดอยู่เนาะผู้ฟ้อยเอ้ย ติ๊กต็อกเจ้าก็ยังสิฟังออกอยู่บ่ ต้มชาน้ำนี่ฮ้อนๆเลยเด้อ วิธีส่งเอื้อยก็สิใส่ไว้ในคอมเมนต์คือกันเว้าบ่ทันจ้า เรียบร้อยแล้วเปิดออกหอมกรุบทีบกรุบแดนบัดนี้ก็เอามากรองแนวกรองกันน้อยก็อีกแล้วปีนออกโอ้ยบ่จบเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนซ้ำโอ้ยยากล้างอีกเอากรองใหม่จ้าบ่เป็นหยังชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปสู้ๆใส่นมข้นไปหนึ่งกระป๋องนมสด สามร้อย มิลลิลิตร คนให้เข้ากันบ่หวานปานใดใส่น้ำตาลลงไปอีกสี่ช้อนจ้าความหวานก็แล้วแต่มักเอาไปปรับกันเบิ่งบัดนี้ก็เอามาให้ใส่ขวดอันนี้สิเอาไปฝากพี่ๆน้องๆจ้าส่วนถุงนี้ของเอื้อยใส่ไข่มุกหลายๆเลยแล้วก็ใส่ชาลงไปส่วนมันกินเบิดนี่ก็เตรียมตัดขาเลยเติมนมเล็กน้อยมัดหูเอาเจาะกินแบบสไตล์ย้อนวันๆโตไข่มุกก็ออกมาดีแต่ว่าเหนียวกว่าอันที่เฮาซื้อบ่หนึบหนับคือเพิ่นแหม